ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวงครับ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต3ตั้งอยู่เลขที่ 239 หมู่ที่ 1 ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2487 โดยแยกมาจากโรงเรียนบ้านปางสัก เดิมชื่อโรงเรียนเมืองแก้วราชอุปถัมภ์ มีฐานะเป็นโรงเรียนประชาบาล โดยมีประชาชนร่วมกันจัดหาที่ดิน และสร้างอาคารชั่วคราวขึ้น บนที่ดินแปลงที่ 1 เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยมีนายเดช ราชสุวรรณเป็นครูใหญ่คนแรก พุทธศักราช 2510 เปิดขยายชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนชุมชนแห่งแรกของอำเภอฝาง จึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวง เอกลักษณ์ของโรงเรียนรักล้านนา อัตลักษณ์ของโรงเรียนมีทักษะอาชีพ และปรัชญาของโรงเรียนการศึกษาพัฒนาชีวิต โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวงเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีวิสัยทัศน์ในการบริหารสถานศึกษา คือการจัดการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมล้านนา ส่วนการดำเนินงานสถานศึกษาได้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อบังเกิดผลสัมฤทธิ์ตามกรอบงาน4ด้านดังนี้ การบริหารงานวิชาการ ได้ดำเนินงานบริหารงานวิชาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนตามหลักสูตร และการพัฒนาหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ การเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรม PJBL การใช้โครงงานเป็นฐาน นวัตกรรมจากรถโมบาย การคัดลายมือ การฝึกเขียนอ่านคำศัพท์ การเรียนรู้การใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ ในการเรียนวิทยาการคำนวณ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มุมห้องเรียน ห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในทุกด้าน ให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ รวมทั้งมีการนำความรู้มาพัฒนาการสอนให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษาในตำแหน่งหน้าที่อย่างเหมาะสม ถูกคนถูกงาน จัดทำมาตรฐานภาระงานของบุคคล ประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรฐานภาระงาน และการจัดสวัสดิการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ การบริหารแผนงานและงบประมาณ มีการจัดกลยุทธ์การวิเคราะห์ SWOT ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา โดยดำเนินงานการพิจารณาตามกระบวนการ และแนวปฏิบัติตามระบบแผนงานในทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องสมบูรณ์ ครบถ้วน โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ โดยการจัดประชุมวางแผนการพัฒนาของสถานศึกษา แผนการปฏิบัติงานการบริหารงานงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ และรักษาผลประโยชน์ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ถูกต้องตามระเบียบการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการบริหารสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์แนวทาง และตอบสนองตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ อันเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน โดยการนำมาบูรณาการการจัดการเรียนการสอน กิจการนักเรียน งานดูแลอาคารสถานที่ งานระดมทรัพยากรจากชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา งานรักษาความปลอดภัย งานบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ การเยี่ยมบ้านนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบปัญหา และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้ยังมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียน สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ การอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่องกิจกรรม STEM โรงเรียนสีขาว สถานศึกษาสีขาวกิจกรรม PJBL รวมทั้งกำหนดให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง นวัตกรรมของโรงเรียน การต่อไกล โดยใช้การมีส่วนร่วมกับ MSL Model M Modern Management การบริหารจัดการด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมกับเรียนรู้ด้วยวิธีการใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ S Skill ใช้ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญ ความฉลาด ความคล่องแคล่ว ในการศึกษาการเรียนรู้และการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อให้มีทักษะชีวิตที่ดี โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ L Learning ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นคนดีมีความรู้ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยคิดเลขเป็น มีความคิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรมได้ตามวัย มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตที่ดี มีสมรรถนะตามหลักสูตร มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการ PLC ครูมีหลักการและแนวคิดในการทำงานร่วมกันทางด้านการวางแผน การระดมความคิดและทำงานร่วมกันได้ตรวจสอบการทำงาน และนำผลการปฏิบัติงานมาเป็นแนวในการวางแผนงานในปีต่อไป ด้วยกระบวนการ PDCA การยกระดับผลสัมฤทธิ์ ระดับประถมวัย พัฒนาทั้ง 4 ด้านได้แก่ ร่างกาย อารมณ์สังคม และสติปัญญา ระดับประถมศึกษา นักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning PJBL และการเรียนรู้แบบบูรณาการ 8 สาระ ระดับมัธยมศึกษา นอกจากได้เรียนรู้แบบ Active Learning PJBL และการเรียนรู้แบบ 8 สาระแล้ว นักเรียนยังมีทักษะอาชีพติดตัว และมีทักษะชีวิตที่ดี ยั่งยืนและถาวร มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามศตวรรษที่ 21 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามศตวรรษที่ 21 อย่างแรกคือ 3R คือทักษะพื้นฐานที่จำเป็นของผู้เรียนทุกคนดังนี้ 1. Reading คือสามารถอ่านออก 2. Writing คือสามารถเขียนได้ 3. Arithmetic คือมีทักษะในการคำนวณ และที่สำคัญไม่แพ้ 3R คือ 8C ซึ่งเป็นทักษะต่างๆ ที่จำเป็นเช่นกัน ซึ่งทุกทักษะสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนรู้ได้ทุกวิชา ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และประสานงานจากผู้บริหารกรรมการสถานศึกษาชุมชน เพื่อพัฒนาบุคลากร สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ และปัจจัยอื่น ๆ ให้โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวง เป็นสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้อย่างเต็มศักยภาพต่อไป